เราก็ใส่เครื่องตามนี้เลยนะครับ ก็มีหนูใหญ่นะครับแล้วก็มีหยวกกล้วยนะครับใส่ข้าวเบียร์ลงไปแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปปรุงจักหน่อยนะครับ ตำใหญ่ๆเลยทุกคน เป็นตาแซ่บบ่เจ้าว่า <laughs> จากนั้นเราก็สิมาห่อครับขั้นตอนการห่อก็ บ่ยุ่งยากครับพี่น้อง นั่นนะครับ ห่อเสร็จแล้วนะครับ เฮ็ดเป็นห่อหน่อยๆเข้มๆพี่น้อง นะครับมันก็กินได้หลายเที่ยวหลายทาง <laughs> นะครับเป็นตาแซ่บบ่เจ้าว่า <laughs> ในซี่ห่อแล้วนะครับพี่น้อง เราก็จะเอามาใส่นะครับ ลงไปนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปนะฮะใส่ลงไปเฮาก็เสียไปหนึ่งนะครับพี่น้อง นะทุกคนนะฮะ ได้ประมาณสิบหมกพอดีนะครับแล้วแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอาใส่ซึ่งเสร็จแล้วเนาะ เราก็เสียไป ใส่หม้อครับผมอันนี้ดังไฟไว้แล้วเนาะพอน้ำเดือดๆนะครับทุกคน ใส่ซึ่งลงไปนะครับว้าเอ็นโป๊ะนี่ครับหมดเสียมือนี้ที่เสียมือใดพี่น้องนะครับปิดฝานะครับรอสุกครับแหน่ หมกหนูใหญ่ใส่หยวกของเฮานะครับ พุ่นละจะเครื่องชั่วโมงพุ่นละคนพี่น้องนะครับจากสี่สิบห้านาทีพุ่นละกำลังดีนะครับให้มันสุกทั่วๆกันก่อนนะครับ สุกแล้วครับพี่น้องนะครับนี่นะครับทานหมดเตาหนึ่งกับสุกพอดีครับ กะกะเอาได้พี่น้อง แล้วเราสิทดลองมึงนะฮะจากหมกหนึ่งนะพี่น้อง หอมหวนๆอยู่ <laughs> มึงกินป่ะ หมกจอน กินกับเขา นี่ครับพี่น้องโอ้ย สุดยอด <laughs> เนี่ยฮะ หอมนวลนะครับหอมนวลนะครับมุมใดก็เป็นตาแสบนะครับมุมใดก็เป็นตาได้นะครับ เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวสอนจากมึงจังหน่อยเนี่ยหลายหลายคนบอกว่ามันสิบสุกสุกครับพี่น้องจากไหนก็สุกครับ ข้าวเหนียวตุยใส่พี่น้อง ถ้าเนื้อมันสุกเนี่ยคือสุกแล้วครับพี่น้อง อืมพี่น้องเออ สุดยอดเอ็นโป๊ะลุยครับ เราก็ เสร็จแล้วใช่ไหม <laughs> นี่เราก็จะเอาไปแจกให้เพื่อนบ้านนะทุกคน นะครับเป็นบอกจอนโฟน อุ้ย เกือบล้ม เกือบล้ม <laughs> อ่ะ แม่ไปแล้วอ่ะ ฮะ หมกจอนมาให้ ลุกได้ปะล่ะ
ยัง
เดี๋ยวมาไว้โต๊ะกันแล้ว
ผมว่ามัน
อันนี้เราก็จะให้ป้าหนึ่งให้ป้าสองหมก นะครับ เอาไว้ให้สองหมกแล้วพ่อ ใครแน่หรอพ่อ โตมันว่าไงโตมันกำลังงามๆ อันนี้นี่ครับ ห่อหมก <laughs> ได้พูละหมก อ่ะหนึ่งหมกเดี๋ยวเอาให้ยายใหม่หมกหนึ่ง เอาเลยหมกไหนก็ได้ <laughs> มันมันได้พูละหมกนี่แหละ
ผมนี่น้อยต้องตัดทั้งนี้
เออไม่ได้สี่หาหมกนึงเนาะ ก็ฮะค่าหยวกกับค่ากะเพรา <laughs> ได้ได้สี่หมกห้าหมก ไอ้หมกจอน
ได้อาหารปลาเขาบอก
ฮะ
ได้อาหารปลา
ได้ตุน
ได้ตุ้นโกบัต
ตัวละแปดสิบบาท และอีกหนึ่งหมกฮะสำหรับ ยาย นี่ครับ อ่า โอ้ได้ปะเนาะ อ่ะยายหมกตุน หมก อ่าอันนี้หนึ่งหมกให้ยายนะครับผมอ่า ฮะ มันบุลุกไหม ถ้วยแล้วถ้วยใส่ก่อยไปเด้อ
ลูกก็เห็นมันมันย่างไปเรียนนะ
เออ เมื่อกี้ถามอาการแล้วโทรไปก็มารับไหม ผมก็น้องเบิดมือโหแสดงว่าต้องมีการปวดเล่าเลย
แม่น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 
เออ เออ นี่ครับอันนี้รอบสอง เอา หมกจอน ถ้วยไปเก็บด้วย อันนี้เหลือสองหมก เราจะหมดคุ้มพอดี ทุกคน อืม มันก็แฟบๆนะทุกคน มันก็แฟบมากๆเลย แต่ว่า มันก็ ให้เด้ นี่ตัว เอาให้สินหมกจอน เอาถ้วยมาใส่เอา <laughs> มันได้หน่อยๆแบ่งกันไปพูดละหมกสองหมก
ผมไง
เอ้ ตัวน้อยๆเนี่ย อันนี้ให้ตาไป ตาบาย เอาไปใส่ละ ตา ตาบาย ตาบาย ไปใส่ละ ฮะ เจ้า นี่เราก็จะเอาไว้ให้ตาไหวตรงนี้ <laughs>